7. อัชเชลผลทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอัชเชลผลทายกะเถระ พระอัชเชลผลทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 74 ครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอชินะ สิทธัตถะ ผู้เพียบพร้อมด้วยจารณะ ฉลาดในสมาธิเป็นมุนี ประทับอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ 75 ข้าพเจ้าถือผลรกฟ้ามีขนาดเท่าหม้อ ถือร่มใบไม้แล้วได้ถวายพระศาสดา 76 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ 77 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ 78 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 79 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระ อัชเชลผลทายกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อัชเชลผลทายกะเถราประทานที่7จบ.